بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเราอีกนะครับในวันนี้นะครับและให้เนียมัตให้ริสกีกับเราให้เราได้นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมามีสุขภาพที่ดีแล้วก็พาตัวเรามาสู่มัสยิดมาทำหน้าที่ของเรา นะครับมาทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาทำตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะมีความยากลำบากหรือจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็พยายามก้าวข้ามผ่านมาให้ได้เพราะนั่นคือบททดสอบนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้วางเอาไว้ที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติ นะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เรานั้นยืนหยัดในการปฏิบัติให้ได้ในทุกๆเรื่อง นะครับไม่ใช่เรื่องการละหมาดอย่างเดียวนะครับเรื่องการดำเนินชีวิต <coughs> เรื่องการใช้ชีวิตต่างๆนะครับในแต่ละวันนะครับอะไรที่เป็นสุนนะห์เป็นแบบอย่างของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเราพยายามเก็บให้หมดนะครับเพราะอัลลอฮ์บอกกับเรานะครับว่าวะมายุติอัรรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครที่เขาจงรักภักดีที่เขาเชื่อฟังท่านรอซูลนะครับฟะกอดอะตออัลลอฮ์เท่ากับเขาเนี่ย จงรักภักดีแล้วก็เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความจำเป็นนี่คือสิ่งที่เรานั้นเรียกร้องนะครับให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้ยึดมั่นแล้วก็ยืนหยัดในการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็อัลลอฮ์ก็บอกอีกนะครับว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบุนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม ว่ามาจงประกาศนะว่าใครก็ตามที่เขารักอัลลอฮ์กุลอินกุนตุมตุฮิบบุนัลลอฮ์ ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์ดังนั้นจงปฏิบัติตามฉันแล้วอัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่าน นะนี่คืออีกอายะห์หนึ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกเราสอนเราเตือนเราในอัลกุรอานเพราะฉะนั้นนี่คือความจำเป็น เพราะฉะนั้นคนที่ยัง ให้น้ำหนัก กับคำสั่งของอัลลอฮ์ ให้น้ำหนักกับสุนนะฮ์ของรอซูลน้อยเนี่ยครับก็ให้ ปรับวิธีคิดให้ได้นะครับเพราะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับพี่น้องครับในสุเราะตุนนูรนะครับอายะห์ที่51นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก ถึงลักษณะของผู้ศรัทธาเอาไว้นะครับว่าเมื่อเขาได้ยินได้ฟังอัลกุรอานแล้วเขาทำอย่างไรนะครับอัลลอฮ์ว่าอินนามากานะกอลัลมุมินีนะอิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ลิยะฮกุมบัยนะฮุมอัยยะกูลูซะมิอ์นาวะอะฏออนะวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน อัลลอฮ์บอกนะครับว่าแท้จริงคำกล่าวของบรรดาผู้ศรัทธา คำกล่าวคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะถ้าเขาอีหม่านต่ออัลลอฮ์เนี่ยเมื่อเขาถูกเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์แล้วก็รอซูลของพระองค์เพื่อให้ตัดสินระหว่างพวกเขานะเมื่อใดก็ตามที่เขาถูกเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์สู่รอซูลให้ตัดสิน ระหว่างพวกเขาถ้าเขามีเรื่องราวขัดแย้งกันแล้วเนี่ยนะฮะ เขาจะหันเข้าหาอัลลอฮ์และก็รอซูลเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งนะครับนะพวกเขาจะกล่าวว่ายังไงอายะกูลูซะมิอะนาวะอะตออานานะเราเนี่ยได้ยินแล้วและเราก็เชื่อฟังปฏิบัติตาม ได้ยินแล้วก็จะเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนี่คือคำกล่าวของบรรดามุมินผู้ศรัทธาเพราะฉะนั้นเวลาเราเนี่ยประสบหรือพบกับความขัดแย้งนะ ให้เรากลับไปหาอัลลอฮ์แล้วก็รอซูลแล้วเมื่อเราได้รับรู้ได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย เราก็กล่าวว่าซะมิอานาวะอะตออานาเราเชื่อฟังแล้วเราก็จะปฏิบัติตามแม้ว่ามันจะไม่ตรงตามความรู้สึกของเราตรงตามใจเราก็ตาม นะครับแต่เป็น ข้อชี้ขาดจากอัลลอฮ์นะ ที่บอกเอาไว้ในอัลกุรอานนั่นเองนะครับ แล้วอัลลอฮ์บอกว่ายังไงว่าอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและชนเหล่านี้แหละพวกเขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จ นะครับคือได้รับชัยชนะนะเป็นผู้ที่ได้รับความสุขในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าเลยนั้นคนที่เขาเชื่ออัลลอฮ์เชื่อรอซูลแล้วเขาบอกว่าเมื่อเขาได้ยินแล้วเขาจะปฏิบัติตาม นะถึงแม้ว่าเขาจะต้องเสียผลประโยชน์นะหรือไม่ได้อย่างใจเขาแต่นี่คือดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือข้อชี้ขาดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เขานั้นจะต้องนำมายึดถือแล้วก็ปฏิบัติ นะครับอัลลอฮ์กล่าวอีกนะครับว่า วะมัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูวะยัคชัลลอฮะวะยัตตักีฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูนนะและผู้ใดที่เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์แล้วก็รอซูลของพระองค์นะแล้วก็เกรงกลัวอัลลอฮ์และยำเกรงพระองค์นะ 3-4 ประเด็นนี้เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์เชื่อฟังปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์ในทุกเรื่องนะครับแล้วก็เกรงกลัวอัลลอฮ์แล้วก็ยำเกรงพระองค์แล้วเกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วยนะครับกลัวการลงโทษจากพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ยำเกรงพระองค์ตักวาต่อพระองค์ คือทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้แล้วก็งดเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ทำให้ได้อย่างนี้พี่น้องนะครับอัลลอฮ์บอกว่าฟะอุลาอิกุลฟาอิซูนชนเหล่านี้แหละพวกเขาเป็นผู้ได้รับชัยชนะ เพราะนั้น การจะวัดว่าใครจะได้รับชัยชนะใครจะได้รับความสำเร็จในการดำเนินชีวิตหรือไม่นะครับให้ดูตรงนี้นะเพราะอันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกแล้วคนที่จะสำเร็จคนที่จะรับชัยชนะนั้นก็คือคนที่เขาเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์คนที่เชื่อฟังปฏิบัติตามท่านรอซูลคนที่เกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกๆที่ไม่ว่าจะในที่ลับหรือที่แจ้งนะครับแล้วก็คนที่ยำเกรงพระองค์คือปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้แล้วก็งดเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนะเนี่ย คนประเภทนี้แหละนี่อัลลอฮ์บอกว่าเขาเป็นยังไงฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูนดังนั้นชนเหล่านั้นนะพวกเขาเป็นผู้ได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จนั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราเตือนเราในซูเราะตุนนูรในอัลกุรอานนะครับและข้อสุดท้ายที่อัลลอฮ์สั่งเอาไว้นะครับว่า วะกีมุศศอลาตะวะอาตุซซะกาตะวะอะตีอุรรอซูลละอัลละกุมตุรฮามูน นะครับและพวกเจ้านั้นจงดำรงการละหมาด จงดำรงการละหมาดคือปฏิบัติการละหมาดอย่างต่อเนื่องรักษาการละหมาดโดยเฉพาะการละหมาดญะมาอะห์เนี่ยนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าเรามีความสามารถถ้าเรามีความพร้อมถ้าเรามีโอกาสนะครับ เราพยายามรักษาอย่างเหมือนที่เราพยายามเนี่ยเรานอนหลับแล้วหัวค่ำแล้วก็ตื่นขึ้นมาใน ช่วงท้ายของกลางคืนนะละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตรแล้วก็ละหมาดซุบฮีที่มัสยิดมาเป็นญะมาอะห์นี่คือหน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราซุนปฏิบัติเป็นแบบอย่างไว้ด้วย เพราะเมื่อเราประกาศแล้วว่าเราจะทำตามสุนนะของท่านรอซูลเราก็ต้องพยายามเอาชนะนัฟสูตรงนี้ให้ได้ น้อยคนนักนะครับพี่น้องที่จะทำได้นะครับน้อยคนมาก นะครับ แต่ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะนัฟสูของตัวเองนะครับยังยึดติดอยู่กับ การละหมาดอยู่ที่บ้านอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องเรียกร้องเชิญชวนกันนะแล้วก็รณรงค์กันให้ได้นะไม่ว่าเราจะเห็นความสำเร็จในชีวิตเราหรือไม่มันอาจจะ เราอาจจะต้องจบชีวิตไปแล้วนะครับแล้วก็คนรุ่นหลังก็มาทำงานต่อไปนะครับอัลลอฮ์บอกพวกเจ้าจงดำรงการละหมาดนะครับวะอาตุซะกาและก็จงบริจาคซะกาต นะครับมาสำรวจดูนะครับว่าเราได้รับปัจจัยยังชีพได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในปีปีนึงนะเท่าไหร่มันมีเงินเหลือจากการใช้จ่ายครบ จำนวนอัตราครบนิสอบแล้วก็ครบรอบปีเนี่ย นั่นคือต้องจ่ายเป็นซะกาตแล้วให้กับคน8จำพวกนะครับคนฟากิรมิสกีนต่างๆพวกนี้ นะครับแล้วก็วะอาติอุรรอซูลละอัลละวะอาติอุรรอซูลละอัลละกุมตุรฮามูนและจงเชื่อฟังปฏิบัติตาม ท่านรอซูลนะเพื่อพวกเจ้านั้นจะได้รับความเมตตา นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันไว้ให้เราเชื่อฟังปฏิบัติตามรอซูล เพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามนั้นเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พระองค์ประทานอิสลามมาให้กับท่านรอซูลมาเผยแพร่มาประกาศและมาทำตัวอย่างแบบอย่างเอาไว้เราก็มีหน้าที่แต่เชื่อฟังศึกษาให้รู้แล้วก็ปฏิบัติตามเชื่อฟังท่านรอซูลแล้วก็ปฏิบัติตามไม่มีหน้าที่ที่จะไปต่อเติมเสริมแต่งหรือไปคิดเอาเองนะไปคิดเอาเองไปเพิ่มเติมตรงนั้นเพิ่มเติมตรงนี้ หลายคนนะครับในรุ่นหลังเนี่ยเวลาศึกษาเข้าไปเรียนเข้าไปแล้วทิ้งเลยครับทิ้งอัลลอฮ์ทิ้งรอซูลไปยึดท่านครูไปยึดผู้รู้เป็นบรรทัดฐาน คนเนี่ยมันมีผิดมีถูกนะครับจะรู้ขนาดไหนก็แล้วแต่ก็มีผิดมีถูกผู้ที่ไม่มีความผิดเลยก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้เชื่อเป็นมะซูม เพราะฉะนั้น เรานั้นจะต้องยึดแบบอย่างท่านรอซูลเหมือนที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้นะครับ วะมาอาตากุมุรอซูลุฟะคูซูฮุสิ่งใดที่รอซูลนำมาบอกพวกเจ้านั้นฟะคูซูฮุพวกเจ้าจงนำมันมาแล้วก็มาปฏิบัติ วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูและสิ่งที่รอซูลห้ามพวกเจ้านั้นพวกเจ้าจงออกให้ห่าง มันก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เรานั้นจะต้องศึกษาให้รู้ว่ารอซูลใช้ให้เราทำอะไรรอซูลห้ามเราทำอะไรบ้าง ที่เรารู้คือห้ามในเรื่องการกระทำบิดอะห์การกระทำต่อเติมในเรื่องราวของศาสนาในทุกๆเรื่องบางทีเราไปเอารูปแบบอื่นจากศาสนาอื่นเข้ามาหรือทำตามความคิดของตัวเองหวังว่าจะได้เผื่อว่าจะได้ ไอ้อย่างนี้แหละนะครับ ที่มันไม่มีแนวทางไม่มีคำสอนมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีรูปแบบปฏิบัติจากบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆแล้วก็ยังทำกันอยู่นะครับ อ้างนู่นอ้างนี่อ้างคนรุ่นก่อนอ้างปู่ย่าตายายก็สารพัด นั่นคือข้ออ้างนะครับเป็นสิ่งที่เลื่อนลอยมาก นะครับ และท้ายที่สุดงานต่างๆก็จะถูกตีกลับเพราะอะไรเพราะ ไม่มีแบบอย่างจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเอาไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ตระหนักให้มากนะครับจะทำอะไรนะอัลลอฮ์บอกนะครับว่าจงดำรงการละหมาดจงบริจาคซะกาตและจงเชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามเพื่อพวกเจ้านั้นจะได้รับความเมตตา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญากับเราไว้นั่นเองเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้น ตระหนักแล้วก็ยึดมั่นตรงนี้นะครับแล้วอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ประทาน ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานะ โอกาสที่เราได้รับในดุนยาเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งลมหายใจทั้งริสกีต่างๆนิมัตต่างๆหน้าที่การงานต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทานให้กับเราด้วยพระเมตตาแห่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราทำอะไรเพื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง เราคิดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับบางคนทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะครับไม่มีเวลาที่จะเข้ามัสยิดไม่มีเวลาที่จะสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีเวลาที่จะแม้แต่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้แต่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคิดว่าเรานั้นเก่งคิดว่าเรามีความสามารถ นะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับก็ต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในดุนยานี่ นะครับแล้ววันนั้นเราจะรู้นะครับจะต้องถูกคิดบัญชีว่า พอเราสร้างมนุษย์ยินมาไม่ใช่เพื่ออื่นใดเลยอิลลาลิยะบุดูนเว้นแต่จะให้มนุษย์และยินเนี่ยเคารพภักดีต่อพระองค์ว่าหน้าที่หลักของเราก็คือการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับส่วนหน้าที่ในดุนยาก็ทำไปเต็มกำลังความสามารถนั่นเองแต่อย่าทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าทิ้งงานที่อัลลอฮ์ตะอาลามอบหมายให้กับเรานั่นเอง นะครับก็ฝากพี่น้องเป็นข้อคิดเอาไว้นะครับเพื่อเรานั้นจะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์นั่นเองนะครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์